สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือคาราบาวครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่เชลซีก็เสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ฮะใน เก้าสิบ นาทีครับ เชลซีนำไปก่อนจากไคฮาเวิร์ดนาทีที่ สี่สิบสี่ ก่อนที่จะมาโดนเชดัมตีเสมอได้ในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ครับ ต้องโดนจุดโทษหาผู้ชนะแล้วก็เป็นเชลซีที่ชนะไปด้วยสกอร์ สี่สาม ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศต่อไป อาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป สองศูนย์ จากลูกยิงของคาลัมแชมเบอร์และก็เอ็ดดี้เอนกาเทีย ส่วนอีกคู่หนึ่งควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เสมอกับทางซันเดอร์แลนด์ไป ศูนย์ศูนย์ ครับ ต้องโดนจุดโทษครับ แล้วก็เป็นซันเดอร์แลนด์ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศต่อไปได้ ซึ่งเดี๋ยวในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีเตะอีก ห้า คู่ด้วยกัน สโต๊กซิตี้จะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮมพบกับแมนซิตี้ เลสเตอร์เจอไบรตัน เบอร์ลี่พบสเปอร์ แล้วก็เปรสตันจะเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูล